โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดาทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องNUZEROนะครับ วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นบทบาท sniper นะครับ เพราะว่ามันยังไม่เข้านะ วันนี้วันเป็นวันที่สามสิบที่ผมอัดนะครับ คือมันยังไม่เข้านะ คือมันจะเข้าอีกทีพรุ่งนี้นะครับ
Okay.
บทบาท sniper เดี๋ยวผมจะลงอาทิตย์หน้านะครับ วันนี้เราจะมาเล่นบทบาทนักต้มตุ๋นนะครับ ซึ่งเป็นบทบาทที่ผมยังไม่ได้อัดเลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นรอบหนึ่งเดือนนะครับ น่าจะสองเดือนเลยแหละ เพราะว่าตอนนั้นผมเข้าแค่มาอัดคลิปเฉยๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นนักต้มตุ๋นนะครับ มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว Let's go
A few moments later.
โอเคนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้บทบาทอะไรนะครับ เรียบร้อยนักต้มตุ๋นผมมาแล้ว ผมรู้สึกว่าสุ่มบทบาทอ่ะมันเอาการ์ดมามันไม่ได้เป็นตามนี่นะ แต่พอเป็นบทบาทผู้เชี่ยวชาญมันได้เป็นง่ายกว่านะครับ หุยคือผมกำลังจะปาดเลยเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ผมจะปาดนะ มาดูถ้าใครเดินผ่านมานี่คือเราจะปาด โอ้ชิบหายแล้วไง เมื่อกี้ผมปาดสีอะไรแล้วเจ้าเวลาย้อนอ่ะ ชิบหายของแท้เนี่ย
หมอไปชูมันดิ หมอ
อ้าว อ้าวเฮ้ย ผมโดนกิน เอาผมว่าแล้วคนหายไปไหนหมด ยิงมันยิงมันนายอำเภอ ยิงมัน ยิงมัน
หัว
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมอยู่ๆผมเดินมาผมก็โดนเขมือบอ่ะ
ส้มไปเห็น
เหี้ย ตกใจหมดเลย
เป็นนายอำเภอนะผมเป็นนายอำเภอ
ขอผมโคตรขอบคุณนายอำเภอมากเลย ผมเดินมาอยู่ดีๆแม่งเขมือบเฉยเลย
ไปดิทุกคนเอาสีส้มไปดิ
แล้วตานี้มีหมอปะ
เหตุการณ์ให้ฟังก็คือตอนแรกอะผมเห็นสีส้มยืนอยู่กับศพใครเนี่ยศพสีเขียวยืนอยู่กับศพสีเขียวแล้วเนี้ยเห็นม่วงไปไปกับเดินกับโดไป แล้วก็เหลือแค่สีส้ม
ใครปาดผมเอาคนนั้นออกไปเลยนะผมเป็นนักผมเป็นวางกับดักอะผมเป็นนักวางกับดัก
เราเป็นนักสืบ
ผมเป็นนักวางกับดักนะใครปาดผมแล้ว report เอาคนนั้นไปเลย งั้นก็เอาสีส้มไปก่อน
สวัสดีค่ะ
เฮียเมื่อกี้ตอนแรกผมนึกว่าผมจะตายแล้วดีนะ
ผมเป็น ซามูไร
ดีนะนายอำเภอวิ่งวิ่งมายิงนะครับ
อำเภอ
กด
ฟาร์ม เหลือแค่สีส้มกับฟาร์ม
ดี
มึงมึงมึง
ไม่รู้ขอโทษทีนะเราไม่รู้
เอ้ยถูกด้วยถูกด้วย เมื่อกี้ผม
ความ
น้ำตาลเลยไหม นั่นนี่
เมื่อกี้ผมเกือบชิบหายแล้วนะ เอ้ยเมื่อกี้มันกระตุกอะไร อ่าเรียบร้อยชนะ เอ้ยผมยังไม่ทันปาดเลย เมื่อกี้คือผมชนะแบบงงๆอ่ะ <laughs> คือผมแบบยังผมไม่รู้เหตุการณ์เลยนะเมื่อกี้ คืออยู่ๆก็แบบเพื่อนผมเป็นผู้คุมวิญญาณใช่ป่ะแล้วก็เข้าสิงอ่ะ แล้วก็สีแล้วเพื่อนน่าจะปาดสีน้ำเงินมั้งก็เลยนี่นะ คือแบบชนะแบบงงจริงผมมาเล่นนักบทบาทนักต้มตุ๋นใช่ป่ะแต่ผมแทบไม่ได้ใช้ skill มันเลย <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเนี้ยแหละ แล้วก็บทบาทใหม่ที่ผมจะอ่านนะครับคือบทบาทอะไรนะผมลืมชื่อละ <laughs> เป็นบทบาท sniper วะ เออใช่บทบาท sniper ก็ผมก็จะลงคลิปอาทิตย์หน้านะครับ ใครอยากรอดูก็รอดูด้วย ฝาก support กันด้วยนะครับสำหรับคลับนะครับใครอยากเข้าก็เข้ามาเลยนะครับคือตอนนี้ผมล้างคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือคลับผมอะตอนแรกอะโคตรล้างเลยอะคนไม่ได้ออกมาเป็นหนึ่งเดือนสองเดือนอะเยอะเลยผมก็ลบออกแล้วนะ คือตอนเนี้ยที่ว่างประมาณสามสิบห้าที่นะครับ ใครสนใจเข้าก็รีบเข้ามาได้นะครับอืมแล้วก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง NUZERO กันด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจ support ให้ NUZERO ด้วยนะครับ <laughs> support ผมด้วย สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ม้าจะเร็วสักเพียงใดสุดท้ายต้องมีการจบคลิป ลาก่อน